SME we grow up. SME we grow up. SME we grow up. SME grow up.
มาต่อ ข้อที่8ครับ <coughs> ข้อที่8ใครมีคำถามถามได้เลยนะครับ กลยุทธ์ในการโฆษณาในยุคนี้สมัยนี้ฮะ นะฮะเขาจะใช้กลยุทธ์ดาวกระจายกันครับคือกระจายหลายบัญชีโฆษณา หลายบัญชีธุรกิจนะ ช่วงที่ผ่านมาครับ กระจายหลายบัญชีโฆษณาหลายบัญชีธุรกิจต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะ เป็นช่วงที่อัลกอริทึม Facebook มีการรวนนิดหนึ่ง นะฮะเลยมีหลายๆคนและที่หนึ่งในหลายคนนั้นคือผมด้วยฮะโดนปิดบัญชีโฆษณาคุณพระ คือเชื่อไหมว่าใครที่โดนปิดบัญชีโฆษณาจะเป็นสายที่อะไรฮะเขาชินกับการโดนปิดอยู่แล้วเพราะเขาขายสินค้าที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ทำผิดกฎ Facebook ตลอดเวลาเขาเลยต้องมีหลายบัญชีโฆษณา มีเป็น10มีเป็นร้อยเพื่ออะไรปิด1ใช้ที่2ปิด2ใช้ที่3ปิด3ใช้4ปิด4ปิด5ธุรกิจเขาไปต่อได้ นะฮะ แต่งงมากผมโดนปิดบัญชีโฆษณาผมตกใจแล้วผมเป็นสายขาวขาวกว่านี้ก็สำลีแล้วนะคือจะไม่ใช้วิธีสายมืดไม่ใช้วิธีสายเทาอะไรเลยเพราะเราสอนเรื่องนี้เราอยู่ในสื่อเราอยู่ในแสงไฟเราจะสอนอะไรที่ไม่ดีไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยผมประคองความขาวอยู่เลย นะฮะ คุณสันสุขใหญ่นะฮะบอกว่าโดนปิดด้วยสงสารใครโดนปิดเนี่ยผมรู้เลยเป็นคนโดนคนยิง ad อะนะฮะแล้วผมก็บ่นให้ใครฟังไม่ได้อายเขาว่าเราโอ้โหเราเป็นครูสอนยิง ad ที่แบบว่าโดนปิดบัญชีโฆษณาเพิ่งมาบอกเนี่ย นะฮะ เราก็อุทธรณ์ไปโชคดีวันรุ่งขึ้นตื่นมาได้คืนใจโอ้โห และถูกปิดแบบปิดคามือคุณกำลังยิง ad ตัวนี้อยู่อะ กด publish ไม่ได้กดสร้างไม่ได้เพราะว่าอะไร ไปดูหน้าหลักโดนปิดบัญชี account disable นะฮะหัวใจไม่ดีเลย ซึ่งมันทำให้กลยุทธ์ตอนนี้ครับ เขานิยมในการเปิดกระจายหลายบัญชีโฆษณาหรือคือหลาย ad account นะครับรวมถึงมีหลายบัญชีธุรกิจบัญชีธุรกิจจะเหนือกว่าบัญชีโฆษณา นะฮะหลาย business account ด้วยนะฮะ ส่วนหนึ่งเหตุผลข้อที่หนึ่งคือกระจายความเสี่ยงในการถูกปิดบัญชีโฆษณา บางคนมีบัญชีโฆษณาเดียว และถูกปิดแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตอนนี้ Facebook ไม่เตือนก่อนด้วยไม่รู้ทำไมใจ และบางทีมีการปิดผิดด้วยนะฮะ Facebook ไม่เตือนก่อน ปกติคุณยิง ad ได้ยอดวันละ 50,000 เพราะวันรุ่งขึ้น ad ไอ้นี่ไม่ได้คือเหลือ0 บาทเลยนะ ฮะถ้าคุณไม่มีเครื่องมือไม่มี Shopee ไม่มี Lazada ไม่มีลูกค้าไลน์ OA อะไรเงี้ยที่จะ broadcast ไปหาได้หรือไม่มีฐานรายชื่อลูกค้าที่ให้เซลล์โทรไปนำเสนอสินค้าได้ นะฮะคือคุณจบเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอันหนึ่งนะฮะที่อย่างน้อยคุณควรมีแพลตฟอร์มอื่นด้วย นะคุณควรมี Line OA ด้วย แล้วคุณควรมีระบบเก็บฐานข้อมูลลูกค้า ที่ถ้าวันใดวันหนึ่ง Facebook ปิดการทำการของคุณไปชั่วคราว ไม่ว่าอะไรก็ตาม หรือบางที Facebook ทะเลาะกับประเทศเราอย่างเงี้ยฟ้องร้องกันอย่างที่ข่าวที่ผ่านมา เกิดปิดอย่างเงี้ยเฮ้ย ถูกป่ะจะได้มีลู่มีทางในการทำหากินต่อไป ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราอยู่บนแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยเป็นอันตรายหมดนะฮะไม่ได้เฉพาะ Facebook ด้วยบางคนขายของใน Shopee อย่างเดียวขายเดือนเป็นแสน ถูกป่ะแล้วเกิด Shopee เปลี่ยนอัลกอริทึมครับเปลี่ยนรูปแบบการสนับสนุน บางคนขายดีแล้ว Shopee มีโปรมี rebate คือสนับสนุนเงินส่วนตัวให้ตลอด พอวันหนึ่งมันไม่มีสิ่งนี้แล้ว หรือ Shopee ปกติคอมมิชชั่น 0% มาโดยตลอด คุณเริ่มโดนคอมมิชชั่น 1% เข้าแคมเปญพิเศษโดนอีก 2% เข้านู่นเข้านี่โดนไป นะฮะตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บตังค์คุณแล้ว ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันทำไมฮะมันเป็นการแปรผันตามธรรมชาติของพวกแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้ โอเคป่ะแปรผันตามธรรมชาติเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนถ้าคุณยิง ad อย่างจริงจังจริงจังที่ผมว่าคือเดือนละหลายหมื่นถึงเดือนละแสนขึ้นไปอาจจะจำเป็นที่ต้องมีหลายบัญชีโฆษณาเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องนี้ นะฮะ และถ้าในเชิงธุรกิจจริงในฐานะที่ผมเป็น business consult เนี่ยการมีหลายแพลตฟอร์มมีหลาย space ไว้ก็ถือเป็นการลดความเสี่ยงที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะฮะแต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับมันไม่ใช่แค่การอะไรครับการกระจายความเสี่ยงเฉยๆการเปิดหลายบัญชีโฆษณายังมีความสะดวกครับ ยังมีความสะดวกในเรื่องราวของอะไรครับ ในความสะดวกในเรื่องราวของการกระจายกลยุทธ์ด้วย นะฮะคุณจำไว้เลยนะครับในยุคนี้สมัยนี้ทำไมต้องพูดประโยคนี้เพราะว่าอัลกอริทึมแต่ละยุคมันเปลี่ยนไปตลอดยุคนี้สมัยนี้ครับ Facebook ไม่ชอบให้เราแตะต้อง ad แปลว่าอะไรครับ ไม่ชอบให้เราอยู่ๆไปเพิ่มเงินโดยตรงสมมติยิงวันละพันอยู่อยากเพิ่มเป็น 3,000 ไปเพิ่มตัวนี้มีโอกาสที่จะรวนได้ ตัวนี้ยิงวันละ 2,000 อยู่เราอยากจะแค่อยากลดงบชั่วคราวคืออะไรฮะไปปิด ad หรือไปปรับเงิน ทุกครั้งที่ปรับเงินหรือทุกครั้งที่ไปแตะต้อง ad ที่มัน run ดีๆอยู่ มันจะรวนมันจะประมวลผลใหม่ซึ่งประมวลผลใหม่ครับมีโอกาสเกินครึ่งที่จะแย่กว่าเดิม หรือเพราะว่ามีโอกาสเกินครึ่งที่จะแย่กว่าเดิม นะครับมันเป็นความน่าจะเป็น นะโอกาสเกินที่แย่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่านิยมในสมัยนี้ของนักยิง ad เนี่ยเลยมักจะไม่ค่อยไปชอบไปแตะต้อง ad ครับ นะซึ่งทำให้เกิดอะไรขึ้นนะ ถ้ามีบัญชีโฆษณาหลายบัญชี นึกภาพไหมบัญชีนี้อาจจะอะไรฮะบัญชีนี้อาจจะยิง target กลุ่มนี้เป็นหลักบัญชีนี้อาจจะยิงกลุ่มนี้เป็นหลักบัญชีนี้อาจจะยิงเน้นกลางวันบัญชีนี้อาจจะเน้นกลางคืนบัญชีนี้อาจจะเน้น remarketing บัญชีนี้อาจจะเน้นลูกค้าเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ฮะ ทำให้เราจะมีการแยกกลยุทธ์โดยการแยกบัญชีได้ซึ่งทำให้การบริหารจัดการจะง่ายขึ้น นะฮะง่ายขึ้นในเชิงประสิทธิภาพนะแต่จะยากขึ้นในเชิงการบริหารจัดการนิดหน่อย นะฮะแต่ถ้า process อยู่ในหัวนี่จะไม่เท่าไหร่ นะซึ่งการกระจายหลายบัญชีโฆษณาเนี่ยใครกระจายหลายบัญชีโฆษณาเราจะมองว่าคนนั้นเนี่ยค่อนข้างยิง ad ได้อย่างมีระดับแล้วนะหมายถึงว่าตั้งใจ นะฮะตั้งใจเอาจริงใส่ใจอย่างนี้เป็นต้น นะฮะเพราะฉะนั้นครับเหตุผลที่คนมีกระจายหลายบัญชีโฆษณาหรือหลายบัญชีธุรกิจมีอยู่2เหตุผลด้วยกัน 1. ลดกระจายความเสี่ยงในการถูกปิดบัญชีโฆษณา นะปิดแล้วปิดเลย feel การปิดบัญชีโฆษณาเหมือนคุณปกติคุณขายของที่พารากอนอย่างเงี้ยคุณเช่าร้านหนึ่งที่พารากอนอยู่ๆคุณวันนี้คุณไปพารากอนเพื่อเปิดร้านปรากฏว่าห้างปิดแบบงงมาก แล้วคุณไม่รู้ปิดเพราะอะไร นะคุณจะเข้าห้างไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นเลยนะปิดบัญชีโฆษณา feel แม่งเป็นอย่างนั้นเลยนะ2นะฮะ2คืออะไรฮะ2คือนี่ครับ <coughs> 2คือเฮ้ยกระจายกลยุทธ์ครับ นะฮะนี่คือข้อที่8ครับใครเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจครับ นะฮะใครเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจ คุณภาคินบอกโดนไล่ปิด3บัญชีซ้อนเสียใจด้วยนะฮะ คุณพัชระหิรันไหมฮะ ถามว่างบต่อวันต้องเท่าไหร่คะแบบนี้ของงบจากยายไม่ถูกเลยคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะฮะว่างบต่อวันน่ะเท่าไหร่ ถ้าย้อนไปเรื่องที่เราคุยกันเรื่องงบหัวข้อที่2ของวันนี้ นะฮะสิ่งที่ผมบอกไปเลยคุณต้องมีเปอร์เซ็นต์ของการยิง ad ของคุณเมื่อเทียบกับยอดขายงงป่ะคุมเปอร์เซ็นต์ ad เมื่อเทียบกับยอดขายเช่น 10% ถ้ายอดขาย 100,000 บาทค่า ad จะ 10,000 บาท นะฮะ ตอบคำถามนี้เสร็จก่อนถ้าคุม 20% ยอดขาย 100,000 จะคุมไม่ให้เกิน 20,000 บาทคุม 30% ยอดขาย 100,000 คุมไม่เกิน 30,000 บาท เพราะฉะนั้น จะยิง ad เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์นี้พอมีเปอร์เซ็นต์นี้และเราตั้งเป้ายอดขายครับ นะฮะว่าเราเนี่ยมีกำลังการผลิตกำลังการตอบ inbox กำลังการแพ็คของฮะและกำลังของสินค้าที่สั่งมามูลค่าสต็อกของเราเนี่ยเช่นมูลค่าสต็อกเราถ้าขายหมดจะได้3ล้านใช้เวลา3เดือนนั่นแปลว่ายอดขายเนี่ยเราก็คือเดือนละล้านนะสมมติ เดือนละล้านถ้าเราคุมค่า ad 20% ก็เจียดมา 200,000 บาทแต่อันเนี้ยแอบไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่จะอยู่ทุ่มเงิน 200,000 บาทอย่างนั้นควรให้เวลาในการเรียนรู้นะครับและหยอดเงินไปยอมแป๊กยอมปังยอมพังไปก่อนนะจนมั่นใจค่อยแบบนี้แต่การแบ่งงบเป็นอย่างนี้มันมาจากเป้ายอดขายของเราฮะ นะครับว่าเรามองว่าเป้านี้เป็นไปได้เป้านี้เราสินค้าพอเป้านี้เราส่งของทันนะฮะเป้านี้ในอุตสาหกรรมนี้เราเอาอยู่แน่นอนไม่เวอร์เกินไปนะฮะและค่า ad ก็คืออะไรถ้าเราตั้งเป้า1ล้านค่า ad ไม่เกิน 20% ก็คือ 200,000 บาทนั่นเอง นะฮะ คุณภาวินีป่ะฮะทำแบบไหนถึงโดนปิดขอยกตัวอย่างครับเช่นขายสินค้าต้องห้าม ขายสินค้าต้องห้ามใช่ไหมขายสินค้าผิดลิขสิทธิ์ขายสินค้า sex toy ขายสินค้าสิ่งเสพติดโดนปิดนะฮะหรือใช้อะไรฮะใช้ format ในการโฆษณาต้องห้ามเช่น before after before after ถูกห้ามมาเป็น7 6 7 ปีแล้ว และตอนนี้หนียังไงก็หนีไม่ได้ นะฮะหรือขายแต่บางครั้งเราก็ไม่รู้เหตุผลที่มาที่ไปครับอย่างบางทีผมโดน การโดนปิดบัญชีโฆษณาเป็นเรื่องใหญ่นะแต่การถูกแบนถูกอะไรฮะ เรียกว่าอะไรยิงโฆษณาแล้วไม่อนุมัติเนี่ยเป็นเรื่องเล็กมากทุกคนจะต้องโดนบางทีมันมีแค่บางคำอะและคำพวกนี้มันอัปเดตตลอด เข้าใจไหมฮะเพราะงั้นเวลาเราถูกปิดโฆษณาไม่ได้ปิดบัญชีโฆษณานะปิดโฆษณาบางตัวเนี่ยฮะเรามักจะคนยิง ad มืออาชีพมักจะไม่คร่ำครวญนาน มักจะทำใหม่เลยทำใหม่ไปเลยทำใหม่ไปเลย นะฮะ คุณพาคินถามว่าอยากได้เทคนิคเลี้ยงบัญชีป้องกันการถูกปิดครับหลักใหญ่ใจความคือคุณต้องอ่านกฎ Facebook นะและหลีกเลี่ยงการทำที่ไม่ถูกต้องอ่ะแต่กฎ Facebook ก็ยาวอยู่ต้องลองไปอ่านดูนะฮะ แอลกอฮอล์ผิดไหมผิดครับสินค้าแอลกอฮอล์ผิดแน่นอนครับผิดกฎหมายไทยด้วยนะครับ คุณประยุทธ์ถามว่าอาจารย์ครับทำคอนเทนต์กวดวิชาทุกนี้ต้องทำอย่างไรดี คอนเทนต์กวดวิชาถ้าเป็นออนไลน์นะฮะก็ถือเป็น new normal เหมือนกันนะครับ new normal ถ้าเป็นม.ปลายม.ปลายไม่ได้ new normal แต่ถ้าเป็นม.ต้นกวดเป็นพวกประถมอย่างเงี้ยผู้ปกครองตอนแรกไม่เชื่อเลยนะฮะว่าลูกชั้นประถมเนี่ยจะเรียนออนไลน์ได้ นะฮะ ซึ่งอันนี้อะไรฮะแต่ตอนปัจจุบันเรียนผ่านโควิดเรียนออนไลน์แล้วเพราะงั้นการกวดวิชาออนไลน์จะกลายเป็น new normal ใหม่ นะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องสื่อสารกับแม่นะฮะเพจของพี่ประยุทธ์เนี่ยจะต้องเต็มไปด้วย value content ดีๆที่สะท้อนว่าที่นี่เป็นที่รู้จริงในวิชานั้นๆเฉลยข้อสอบด้วยเทคนิคที่เฉียบขาดหาที่อื่นไม่ได้ สอนหน้าเพจไม่เป็นวิดีโอหรือเป็นไลฟ์ด้วยความสนุกสนานที่ลูกเขาเนี่ยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอยากเรียนที่นี่ต่อจังเลยนะฮะคนตัดสินใจคือแม่แต่เมื่อแม่เห็นลูกว่าทำไมเรียนได้เรื่องแทนที่จะเวลาเล่น iPad เล่นเกมเฮ้ยเอาเวลามาเรียนกวดวิชาอย่างนี้ได้ความรู้ด้วยนะฮะถ้าราคาสมเหตุสมผลไม่แพงมากเขาจ่ายได้เป็นไปได้แน่นอนครับนะฮะคุณวรางคณาบอกว่า นะฮะเมื่อครู่บอกว่าถ้าเพิ่มลดเงินแล้วระบบประมวลจะผลจะรวนคือยังไงฮะต้อง ตามตรงจุดนั้นไม่ทันอธิบายให้คุณวรางคณาฟังครับ สมมุติอย่างนี้คุณวรางคณา สาเหตุที่กระดาษหมดไวเพราะเราเปลี่ยนหน้าบ่อยนั่นเอง สมมุติว่าผมเนี่ย ยิงคอนเทนต์นี้สมมติเป็นรูปอะไรสักรูปหนึ่ง นะ กลุ่มเป้าหมายคือผู้ชายผู้หญิง อายุ 45 ถึง 60 ปี ถนนสุขุมวิท นะฮะเน้น location คุณดูนะสุขุมวิทเนี่ยฮะสมมติถนนสุขุมวิทนะ มีใครมีความรู้ภูมิศาสตร์ไหมสุขุมวิทสิ้นสุดที่จังหวัดอะไร มันเลยพัทยาไปอีกอะใช่ไหม ถึงตราดไหม จันทบุรี แถวย่านนู้นแต่เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่แถวนานาก่อนเลยนะงงไหมฮะนานา แล้วอะไรฮะทองหล่ออะ แล้วก็ไปบางนาป่ะฮะสมมติข้ามไปบางนานู่นเลย แล้วก็ไปพัทยา แล้วก็จันทบุรี ตราดอ่ะสมมติจบที่จันทร์พอ สุดที่ตราดเลยอ่ะไปตราด ไม่รู้มันตั้งต้นที่ไหนด้วยนะฮะ ซึ่งคุณยิงไปอย่างเงี้ยสินค้าสมมติคุณเจาะกลุ่มคนมีตังค์ ปรากฏว่าคุณยิงมันก็ไม่รู้ไปมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นที่ไหนคุณเข้าใจป่ะสมมติคุณยิงวันเท่าไหร่ ยิงวันละพัน แต่ประชากรถนนเส้นนี้คือเท่าไหร่ครับ500,000 คนประชากรนะ500,000 คนคุณยิงวันละพันนะฮะ ถ้าเอาเก่งๆคืออะไรฮะ จะถึงคนประมาณ10,000 คนอะ10,000 คน 20,000 30,000 ไม่เราๆเนี้ยวันละพันนะฮะเข้าถึงคน10,000 20,000 30,000 คนแล้วแต่คอนเทนต์คุณเข้าใจป่ะซึ่งไม่รู้ไอ้10,000 20,000 30,000เนี่ยอยู่ที่ไหนถ้าปรากฏว่าของคุณน่ะอัลกอริทึมมันแบบไปโชคดีไปเจาะคนทองหล่อเป็นคนอะไรฮะมีตังค์ นึกภาพไหมฮะมีตังค์ ทำเงินเลยคุณยิงวันละพันทำเงินเลย แต่คุณไปยุ่งกับมันครับปรับงบฮะเพิ่มงบเป็น 2,000 2,000 ปุ๊บประมวลผลใหม่ล้าง พอ 2,000 ปุ๊บไปตาดแป๊กเลย เข้าใจ feel ป่ะคือเหมือนมัน set up ใหม่ restart ใหม่ใครเข้าใจพิมพ์มาเข้าใจนี่เลยเป็นเหตุผลที่มันรวนฮะเพราะมันประมวลผลใหม่แล้วมันก็เลยวิ่งมันก็นี่ก็สุขุมวิทหมดก็วิ่งไม่รู้เหนือรู้ใต้เพราะนี่ก็เริ่มก็สุขุมวิทเหมือนกัน เข้าใจไหมฮะมันเลยเป็นเหตุผลที่บางทีคุณยิงโฆษณาตัวเดียวกันเลยนะคอนเทนต์เดียวกันยิงไปที่กลุ่มเดียวกันถนนสุขุมวิทอ่ะผลลัพธ์ไม่เท่ากันเพราะมันเป็นถนนใหญ่ฮะแล้วถนนใหญ่เนี่ยอย่าว่าแต่ถนนเลยซอยบ้านคุณก็ยังหน้าปากซอยอาจจะเป็นคนรวยท้ายซอยอาจจะเป็นสลัมก็ได้ซอยเดียวกันยังมีความแตกต่างกันในเชิง demographic คือเชิงประชากรเลย เข้าใจไหม นะฮะเนี่ยเปลี่ยนเลยรวน เพราะฉะนั้น ยุคนี้สมัยนี้ ad ที่ดีๆเรามักจะไหมฮะ ไม่ค่อยไปแตะต้องมันถ้าไม่แตะต้องตัวมันแต่เต็มที่เราจะโคลนเขาเรียกว่าโคลนไหมโคลนคือ copy ครับมันมีปุ่มโคลนอยู่ถ้าภาษาจริงๆคือ duplicate อันนี้เราอยากเพิ่มเป็น 2,000 ใช่ไหมไม่ต้องไปปรับเงินตัวนี้ ปล่อยแม่ง1,000เหมือนเดิม แล้วเราทำไมฮะ copy มาอีกตัวหนึ่ง ถูกป่ะยิงไปที่กลุ่มเดิมซึ่งกลุ่มเดิมมันอาจจะใกล้ๆทองหล่อก็ได้หรืออาจจะแป๊กกว่าก็ได้หรืออาจจะดีกว่าก็ได้แต่ตัวเนี้ย จะวิ่งทองหล่ออย่างนี้ไปเรื่อยไปคุณเข้าใจไหมตัวเนี้ย1,000คุณรู้สึก work คุณอยากมี 5,000 โคลน5ตัว บางตัวอาจจะไปวิ่งทองหล่อบางตัววิ่งนี่นู่นนี่ไปเรื่องธรรมดานะฮะบางตัวที่ห่วยห่วยแปลว่าอะไร cost per purchase เกินขีดที่เราตั้งไว้จำได้ไหมที่เราเรียนกันก็ปิดมันหลักการก็เท่านี้ นะฮะ อ๋อตั้งต้นที่แยกทางรถไฟถนนเพลินจิตอ๋อผมเคยไป นะคุณเจสซี่เจเจบอกว่าอย่างเงี้ยถ้าเราไปเพิ่มงบให้ ad นางฟ้าก็ไม่ควรถูกต้อง เพิ่มงบต้องโคลนแบบนี้ฮะไอเดียเป็นแบบนี้เพิ่มตรงๆมีเสียว ว่าจะไปรบกวนจังหวะมันอะเข้าใจไหมจังหวะมันกำลังมา เสียจังหวะเสียอะไรกันอะ เข้าใจป่ะ นะใครเห็นภาพพิมพ์มาไม่เห็นภาพนะตอบคำถามคุณเมื่อกี้คุณวรังคณาใช่ไหม นะฮะเห็นภาพไหม นะ ไป ข้อ8โอเคนะ คุณลักษิตา ad กำลัง flow อย่าไปยุ่งใช่เลยฮะคุณอันนี้รุธถามว่าจุดประสงค์โฆษณาเพื่อขายสินค้าควรเป็นแบบข้อความเท่านั้นส่วนใหญ่ใช้แบบข้อความเพราะมันอะไรฮะมัน track ได้นะฮะถ้าใคร advance หน่อยใช้วัตถุประสงค์ conversion แต่จริงๆไม่เกี่ยวฮะ หมายถึงใช้วัตถุประสงค์ไหนถ้าอะไรฮะคอนเทนต์ดีกลุ่มเป้าหมายได้กลุ่มเป้าหมายโดนมันก็ขายได้หมดแต่ที่ใช้ข้อความเพราะมัน track ได้เท่านั้น นะครับ ไป การทำหลายบัญชีนี่คือหลาย user ใช่ไหมผมไม่มั่นใจคำศัพท์นี้ครับแต่เท่าที่เดาน่าจะใช่ครับ <coughs> คนละ Facebook กันไป ต่อมาข้อ9ครับ ข้อ9ข้อ10สั้นแหละ นะฮะข้อ9ครับสิ่งที่นักยิง ad นะฮะ เดือนละล้านเนี่ยเดือนละล้านยอดขายไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ ปรากฏยิงล้านยอดขาย120,000ไม่ใช่นะฮะข้อที่9นะฮะ นี่คือ mindset สำคัญเลยคือคุณจะต้องเสพ ad ฮะ เสพ ad สอดส่อง ad คู่แข่งอยู่ตลอดนะฮะสอดส่อง ad นะฮะของทั้งคู่แข่งของคนอื่นอะของคนอื่น ต้องเสพและสอดส่องนะฮะอยู่ตลอดเวลาเลย นะฮะคือเรื่องนี้เป็นหลักการสำคัญเลยก่อนที่คุณจะเป็นนักสร้างต้องเป็นนักเสพก่อนที่คุณจะเป็นนักร้องคุณต้องเป็นนักฟังก่อนที่คุณจะเป็นนักเขียนคุณต้องเป็นนักอ่านมาก่อนเสมอ นะฮะคือบางทีคุณไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เฮ้ย ad ตัวไหนดีไม่ดียังไงเวลาคุณเสพนะจริงๆคุณเสพกลุ่มเป้าหมายไม่ได้เพราะบางทีไม่รู้ฮะมันไม่รู้อยู่แล้วไม่ใช่บางทีมันไม่รู้อยู่แล้วแต่เสพคอนเทนต์ได้คุณโดนยิง ad มาอุ้ยคอนเทนต์นี้ทำไมฮะอุ้ยคนคอมเมนต์เยอะคนแชร์เยอะคนสนใจเยอะยอดขายน่าจะดีคุณจะต้อง save เก็บไว้ครับเพื่อเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจในการผลิตคอนเทนต์ของคุณ คุณเข้าใจไหมคือเสพคือต้องเสพเลย นะฮะ อย่ายิง ad อย่างคนเดียวอย่างเดียวได้เพราะบางทีเนี่ยยุคสมัยบางทีมันใช้ไปไกลแล้วฮะ นะฮะแล้วบางทีมันมีเครื่องมือใหม่ๆอย่างเจ้าเนี้ยยิง ad แบบ carousel มาอย่างเงี้ยใครมือใหม่ก็ไม่รู้จักว่า carousel คืออะไร เจ้าเนี้ยยิง ad แบบ canvas มานะฮะเฮ้ย work ไหมมึงอาจจะไม่ work ก็ได้ของใหม่ไม่ได้แปลว่า work นะฮะหรือเขาเขียนแบบนี้เขาใช้รูปแบบนี้ตัดต่อวิดีโอแบบนี้ เฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสพ ad นะฮะ จะถือว่าเป็นเรื่องราวสำคัญสุดๆเลย สำหรับนักยิง ad ทุกคนนะที่ต้องเสพงานของชาวบ้านแต่การเสพงานคือการคุณถูกยิง ad นั่นเอง นะฮะถูกยิง ad นั่นเองแล้วคุณก็ต้องสังเกตว่า ad ตัวนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณเรียนไปแล้วนะฮะหลายๆคนอยากเข้าวงการทุกคนนี้อยากเข้าวงการ มาเปิดเพจซื้อโฆษณา Facebook อย่างจริงจัง นะครับคุณจะต้องนับจากวันนี้เป็นต้นไปคุณจะต้องเป็นนักเสพ ad ครับ นะครับหา ad ดีๆบางทีคุณอาจเจอ ad นางฟ้าของชาวบ้านคุณก็จะแกะรอยเลย นะครับว่าเขามีองค์ประกอบอะไรให้กลายเป็น ad นางฟ้าแบบนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหมใครเข้าใจเช่นเดิมครับพิมพ์มาว่าเข้าใจครับ นะใครเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปข้อที่10แล้วเราจะมีเวลาสั้นๆในการอะไรฮะ ในการทำกิจกรรมแจก นะฮะแจกอันนี้กัน นะ <coughs> ใครเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจครับ มา ต่อมาครับข้อ10สุดท้ายถือว่าเป็นข้อแก่นสำคัญนะ ที่ฟังดูกวนแต่เป็นจริงเป็นเรื่องจริงมากและจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ข้อ9ข้อ10อย่ายึดติดข้อ1ถึง9ครับ กระบวนท่าที่สูงที่สุดคือไร้กระบวนท่าคุณ เมื่อกี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงในวินาทีนี้แต่ไม่ใช่เรื่องจริงในวันนี้ปีหน้าครับ รูปแบบสถานการณ์ของการยิงแอดจะเปลี่ยนและแปรผันอยู่ตลอดเวลาอย่ายึดติดในเทคนิคอันใดตายตัวไปจนตายอย่ายึดติดในสูตรลับสูตรลับที่ใช้กับเพจนี้ได้อาจจะใช้กับเพจนี้ไม่ได้ นะฮะความนิยมบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไป นะฮะสิ่งที่ผมสอนวันนี้คุณจะใช้ในวันนี้ได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าผ่านไป1ปีครับคุณก็อะไรครับอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปซึ่งคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณก็เป็นข้อ9คุณก็ต้องเป็นนักเสพครับว่าเทรนด์หรือรูปแบบหรือความนิยมที่เขาในการยิง ad เนี่ย มันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอย่างที่ผมคุยไปเช่นวิดีโออย่างเงี้ยคุณต้องใส่ซับเสมออนาคตมันจะเปลี่ยนแล้วก็ได้ครับ นะครับมันอาจจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปคุณเข้าใจไหมทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นฮะ คุณอย่ายึดติดฮะสูงสุดของกระบวนท่าอภิมมาฮะสูงสุดของกระบวนท่า คือการไร้ซึ่งกระบวนท่าฮะหนังจีนมาก สูงสุดของกระบวนท่าคือการไร้ซึ่งกระบวนท่าฮะ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราเลยมาคุยกันเรื่องของวิธีคิด นะฮะซึ่งวิธีคิดเนี่ยจะใช้ได้ยาวๆในเรื่องของการยิง ad นะฮะ วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการหลักการสำคัญกว่าเทคนิคเสมอ วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการครับหลักการสำคัญกว่าเทคนิคเสมอ เทคนิคเปลี่ยนแปลงได้แต่หลักการไม่เปลี่ยน remarketing ก็จะยืนอยู่บนหลักการนี้ นะฮะการ test ad ก็ยืนอยู่บนหลักการนี้การสอดส่อง ad ก็จะยืนอยู่บนหลักการนี้ซึ่งจะต้องทำอย่างนี้เป็น routine เป็นกิจวัตร ประจำวันเลย คุณเข้าใจไหมนะฮะเป็นกิจวัตรประจำวันเลยอะไรเลย นะฮะ วิธีคิดพิมพ์มาอีกอันหนึ่งวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการหลักการสำคัญกว่าเทคนิคเสมอ นะครับ หัวข้อวันนี้มา recap ใน 20 นาทีสุดท้ายนี้ นะฮะ ว่าวันนี้เราเรียนกันใช่ไหมฮะ10 เทคนิคยิง ad นะฮะ10 เทคนิคยิง ad ที่คนยิง ad เขาเดือนละล้านเขาใช้กันซึ่งครับ มีหัวข้อย่อยที่ซ่อนอยู่ 3 อันก็จะมี 8 สิ่งที่วิดีโอขายดีบน Facebook ต้องมี5 แคปชั่น5 หลักการแคปชั่นขายดีบน Facebook ต้องใช้และรวมถึง 4 วิธีขยี้ ad นางฟ้า นะฮะ4 วิธีขยี้ ad นางฟ้าซึ่งนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราได้เรียนกันในตลอด 5-6 ชั่วโมงในวันนี้นะฮะใครหลายคนในที่มาเรียนนี้นะตอนนี้ 957 คนบางคนไม่มีพื้นฐานแม้กระทั่งเปิดเพจหลายคนมีเพจแต่ไม่เคยยิง ad มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ เคยยิง ad มานะฮะเป็นไงบ้างฮะอ่ะคอมเมนต์สั้นๆกันมาหน่อยฮะว่าวันนี้เรียนรู้เรื่องไหมฮะ ใครมีคำถามอะไรถามตอนนี้ได้เลยนะฮะ ใครไม่มีถามผมถามเลยว่ารู้เรื่องเปล่าวันนี้รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม ก็วันนี้โครงการ SME Grow Up นะครับปั้น SME สู่ B2C นะครับฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ทั้งกรมส่งเสริมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับให้เกียรติในการเชิญผมมาบรรยายให้ผู้ประกอบการนะครับในโครงการนี้ซึ่งก็วันนี้มาได้บรรยายหนูข้อ Facebook นะฮะซึ่งก็มีความกังวลครับเพราะบางวันเนื้อหาเนี่ยมันเต็มไปด้วยคำศัพท์เฉพาะแล้วพอยิ่งทดสอบตอนแรกถามตอนแรกเนี่ย หลายๆคนไม่มีแฟนเพจด้วยซ้ำไม่มีนั่นนี่ด้วยซ้ำนะฮะแต่เชื่อว่าอ่ะวันนี้เราก็พยายามกันเต็มที่เชื่อว่าหลายคนรู้เรื่องเกิน 50% ก็ยอดเยี่ยมแล้ว นะฮะอ่ะก่อนจากลาผมอยากดูว่าคุณรู้เรื่องกี่เปอร์เซ็นต์ใครคิดว่ารู้เรื่อง 100% เลยพิมพ์มารู้เรื่อง100 90 80 70 60 50 40 30 20ได้หมดอ่ะประเมินให้หน่อยครับ เอาแบบเนื้อแท้เนื้อแท้ นะฮะเนื้อแท้เลยเอาเนื้อแท้เท่าไหร่เท่านั้นโอ้ยคุณพากินให้99เลยเหรอคุณพนันลาย100คุณสรัน30ไม่เป็นไรสู้กันต่อคุณชวลิต60นะฮะ คุณอนิรุทธ90คุณเอกชัย90 คุณทีรวุฒิ65คุณโสพล90คืออันเนี้ยถ้าใครยิง ad มาก่อนน่ะ จะมีโอกาสรู้เรื่องใกล้ร้อยมากจริงๆแต่ถ้าใครไม่เคยยิงเลยหรือไม่มีแฟนเพจเลย จะรู้เรื่องในเชิงคอนเซปต์นะฮะ โอ้ยคุณมิกรู้ 95% ดีเลยดีเลยลองเอาความรู้ไปทบทวน นะฮะเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลย นะฮะความรู้ครับในคอร์สนี้ผมว่าคุณได้เรียนผมเป็นหลักสูตรที่6แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีหลักสูตรที่7ที่8และถ้าคุณได้เรียนเชิงลึกเป็น1ใน400กิจการก็ได้เรียนตัวลึกเข้มข้นไปอีก เพราะฉะนั้นครับความรู้ที่ไม่ใช้จะไม่ใช่เป็นความรู้เด็ดขาดเลยและความรู้มีวันหมดอายุด้วยบางทีเรียนอิ่มเอิบอยากทดลองใช้แต่บางทีคุณปล่อยเวลาผ่านไปความอยากนั้นจะหายไปวันหนึ่งความอยากนั้นกลับมาคุณมาอ่านเลคเชอร์เดิมคุณจะจำไม่ได้แล้วนะฮะเรียน8หลักสูตรนี้ความรู้อัดแน่นเหลือเกินครับสนใจสักตัวหนึ่งแล้วโฟกัสสักเรื่องหนึ่งแล้ว take action now ให้มันเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งครับทันทีเหมือนอย่างที่อะไรครับปูดองอันยองคุณเนยครับใช้หลักการทำทันทีคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บนะฮะวางแผนมากเป็นเรื่องที่ดีครับแต่มากเกินไปจนไม่ได้ทำก็เป็นเรื่องที่แย่แต่บางทีคุณไม่ได้แค่วางแผนคุณแค่ชะล่าใจเดี๋ยวสักวันจะกลับมาทำ นะฮะสักวันจะกลับมาทำโอเคไหมสักวันจะกลับมาทำแต่ว่าอะไรฮะวันนั้นจะไม่มีวันมีจริงเลยขนาดแค่อะไรครับคุณแชร์คอนเทนต์เก็บไว้สักวันจะกลับมาดูโอกาสในการกลับมาดูคุณคือ 1% เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นครับอุตส่าห์มานั่งเรียนกัน8วันเต็มเช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นแบบนี้ฮะอย่าให้ตกค้างแค่ความรู้สึกดีๆมูดอารมณ์ดีๆแต่ขอให้มันมีสักสะเก็ดความรู้หนึ่งที่ไปลงมือทำจริงและเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทางที่เลือกเดินมีโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ
SME we grow up. SME grow up.